ก็ยังยิ้มได้ยังยิ้มได้
ครับ
ไม่เป็นไร ทีนี้ อ่า <laughs> เป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อยมันเหนื่อยไล่ตามเขาไม่ไม่ทันครับมันเร็ว
เออเขาเร็วกว่า
เขาเร็วครับเขาเร็วด้วยเรา
อ่า
เดินเข้าทาง ชกยากครับเร็วครับ
อ่าทุกอย่างแต่ก็ยอมรับนะ
เห็นไหม
อืม
ไม่ไม่ได้ใช้เกมวงในเลยปุ๊บพอเข้าถึงปั๊บหลังเขาพิงเชือกแล้ว
ไม่ได้ใช้ยง อ่า
เขาพิงเชือกแล้วเขากันปั๊บจะตีตีไม่ได้ครับไล่แขน
อ่า
เขาคุมแขนเราไว้หมดเลย
อ่า ได้
แพ้จังหวะครับความเร็ว
หาจังหวะความเร็วอ่ายอมรับ
เร็วกว่าชกยาก
ตกยาก ไอ้ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สามสิบเอ็ดครับ
ฮะ
สามสิบเอ็ด
อ๋อสามสิบเอ็ดน่าโอเคครับน่าก็แพ้ความเร็วนะครับจังหวะสู้ไม่ได้ อืมแล้วน้ำหนักอ่ะ
น้ำหนักก็โอเคนะครับน้ำหนักนี้
โอเคมันน้ำน้ำหนักไม่เกี่ยวนะ
ไม่ไม่เกี่ยวน้ำหนักน้ำหนักนี้ก็ไม่ไม่ค่อยเจ็บตัวหรอกครับ
ไม่เกี่ยวน้ำหนักก็แพ้ เหรออ่า อ่าโอเค อ่ะแต่ยังสู้ต่อไปนะ
ครับสู้ต่อไปครับ
สู้ต่อไป เรื่อย
ครับ
ฝากอะไรถึง
ๆอ่า
ลูกแข็งพกเลยพี่อ๋อมีแต่กระดูกเลยเจ็บ
อ่าดูใกล้ๆกันหน่อยใกล้ๆหน่อย
เตะเยอะไหม
อ่า
ผมเตะจนเจ็บเลย
อ่า อ๋อเพราะอะไรนะเตะแล้วแล้วเจ็บเหรอ
เขาเร็วเขาเร็ว
อ่า อ๋อ
อ่ะฝากอะไรถึง เอฟ ซี หน่อยครับ
ครับก็ขอขอโทษ เอฟ ซี ที่ทำให้ผิดหวังครับผมเต็มที่แล้วครับคือสู้น้องเขาไม่ได้น้องเขาเร็วแล้วก็จังหวะฝีมือเขาเร็วกว่า คือเกมวงใน เล่นไม่ได้เลย
อ่ะไฟหน้าว่ากันไหมนะ
ไปหน้าว่ากันใหม่ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
อ่ะ